สวัสดีค่ะ เซลเมโคราชฮอนด้าหน้าเซฟวันค่ะ วันนี้เมพาทุกท่านมาชมรถยนต์ Honda City Hatchback สำหรับคันนี้รุ่น SV CVT สีเทาเมทิเออรอยค่ะ ราคา 675,000 บาท และเช่นเคยนะคะสำหรับคันนี้รถของลูกค้าเมย์เองค่ะ เตรียมส่งมอบฤกษ์ดี 4 สิงหาคม 2566 นี้นะคะ ลูกค้าจะเดินทางมารับรถที่โชว์รูมค่ะสำหรับลูกค้าคันนี้นะคะ เป็นลูกค้าที่ติดต่อซื้อรถกับเมย์นะคะ โดยการทักมาที่เพจเซลเมโคราชฮอนด้าค่ะ ชื่อเดียวกับช่อง YouTube นะคะ ลูกค้าสอบถามโปรโมชั่น เมย์ทำใบเสนอราคาส่งให้นะคะ จากนั้นลูกค้าก็โอนจองเข้าบัญชีบริษัท หลังการจองค่ะ ลูกค้าส่งสลิปการโอน บัตรประชาชนและเบอร์โทรศัพท์ มาช่องทางแชทที่เราคุยกันนะคะ เมย์ให้การเงินออกใบเสร็จให้ หลังการจองออกใบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าเตรียมเอกสารรออยู่ที่บ้านได้เลยนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ติดต่อไปนัดทำสัญญาถึงที่ค่ะ หลังจากที่ทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อผลอนุมัติ เมย์ก็นำใบอนุมัติมาเบิกรถ และติดอุปกรณ์ตกแต่งตามข้อตกลงที่ให้ไว้กับลูกค้าในใบเสนอราคาค่ะสำหรับคันนี้ก็ติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ติดตั้งอะไรกันบ้าง เมย์พามาชมกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ติดตั้งฟิล์มเซรามิก 3M เกรด S Edition ค่ะ ลูกค้าของเมย์นะคะ เลือกบานหน้า 60% รอบคัน 80% ค่ะ ข้อดีของฟิล์มเซรามิก 3M S Edition นะคะ มืดด้านนอกค่ะ ใสสว่างด้านในนะคะ กันความร้อนได้ดี ระบายความร้อนได้เร็ว อายุการใช้งานยาวนานค่ะ เมย์ออกบัตรรับประกันให้ 7 ปีเต็ม ติดตั้งที่ศูนย์โดยช่างฟิล์มของ 3M ค่ะ นอกจากนี้นะคะ คันนี้ทำเคลือบเซรามิกของ 3M แพ็กเกจรับประกันให้ 3 ปีค่ะ แพ็กเกจมีทั้งหมด 6 ครั้งนะคะ ลูกค้าสามารถกลับเข้ามารับบริการเคลือบเซรามิกซ้ำได้ทุก 6 เดือนนะคะ ที่ศูนย์ที่ซื้อรถสำหรับลูกค้าที่ซื้อรถกับเมย์นะคะ ก็สามารถเข้ารับบริการได้ที่โคราชฮอนด้าหน้าเซฟวันค่ะ นัดหมายก่อนล่วงหน้านะคะ ใช้ระยะเวลาในการทำประมาณ 2-3 ชั่วโมง มีค่าบริการ 1,070 บาทต่อครั้งค่ะ หรือสามารถเข้ารับบริการในเครือนะคะ ในโซนภาคอีสานในเครืออุบลพันทองค่ะ มีที่จังหวัดอุบลราชธานี มุกดาหาร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และที่โคราชที่นี่นะคะ สาขาตรงข้ามตลาดเซฟวันค่ะ นอกจากนี้นะคะ คันนี้เปลี่ยนกระจังหน้าค่ะ เดิมในรุ่น SV นะคะ กระจังหน้าจะเป็นสีโครเมียมค่ะ คันนี้ลูกค้าสั่งให้เปลี่ยนเป็นแบบ RS นะคะ ชิ้นงานเป็นของแท้ แล้วก็ช่าง Honda ทำการเปลี่ยนให้นะคะ คืนชิ้นเดิมให้นะคะ แล้วก็ พอเปลี่ยนแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเหมือนแบบรุ่น RS เลยนะคะ กระจังหน้าเป็นของแท้นะคะ แล้วก็มีโลโก้ RS ติดที่ชิ้นงานของกระจังหน้าด้วยค่ะ ไฟหน้าในรุ่น SV นะคะ เป็นโปรเจคเตอร์ค่ะ หลอดไฟเป็นแบบวงกลมแบบนี้นะคะ ส่องสว่างคมชัด มองเห็นได้ในระยะไกลค่ะ มีไฟ Daylight นะคะ ซึ่งติดทุกครั้งที่ลูกค้าสตาร์ทรถค่ะ ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเวลาขับขี่ในเวลากลางวันนะคะ ติดทุกครั้งที่สตาร์ทรถค่ะ ถัดลงมาด้านล่างนะคะ ไฟตัดหมอก เป็นของแท้เช่นเดียวกันค่ะ ลูกค้าสั่งติดตั้งเพิ่มนะคะ ชิ้นนี้นะคะ ราคา 5,885 บาทนะคะ มีฝาครอบไฟตัดหมอกสีดำแบบนี้ให้ด้วย แบบเดียวกับที่ติดตั้งในรุ่น RS ค่ะ หลอดไฟเป็นแบบ LED นะคะ แสงไฟเป็นแสงสีขาวสำหรับท่านใดที่ติดตั้งไฟตัดหมอกของแท้นะคะ ช่าง Honda ก็จะทำการเปลี่ยนสวิตช์ก้านไฟให้ด้วย สามารถควบคุมการเปิดการปิดไฟตัดหมอกจากก้านไฟได้เลยตรงนี้นะคะ ไฟตัดหมอกจะติดก็ต่อเมื่อลูกค้าเปิดไฟหน้าหรือไฟหรี่นะคะ ไฟตัดหมอกถึงจะทำงานค่ะ แสงไฟเป็นแสงสีขาว หลอดไฟเป็นแบบ LED ของแท้ค่ะ ติดตั้งโดยช่าง Honda มีรับประกันให้ทุกชิ้น สำหรับอุปกรณ์ตกแต่งที่ติดตั้งเพิ่มนะคะ เมย์แจ้งประกันภัยชั้น 1 คุ้มครองชุดแต่งให้ด้วยนะคะ ประกันภัยชั้น 1 ซ่อมศูนย์ Honda ได้ทั่วประเทศค่ะ คุ้มครองรถเรา รถคู่กรณีกรณีที่เกิดจากอุบัติเหตุเฉี่ยวชนนะคะ รถหายไฟไหม้ภัยธรรมชาติก็เคลมได้นะคะ ไม่ระบุคนขับขอแค่คนขับมีใบขับขี่ และไม่เมานะคะ ก็สามารถเคลมได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ คันนี้ติดตั้งคิ้วตกแต่งซุ้มล้อหน้าค่ะ ชิ้นงานเป็นโครเมียมนะคะ แบบนี้ ติดตั้งทั้งสองฝั่งนะคะ ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาของตัวรถนะคะ สามารถติดตั้งได้ทั้งในรุ่น 4 ประตูและ 5 ประตูค่ะ ด้านนอกจะเป็นโครเมียมนะคะ ด้านในเป็นสีดำเงา แล้วก็มีคำว่า City ค่ะ เป็นชุดแต่งแท้นะคะ ติดตั้งแล้วก็จะดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น รับกับมือจับประตูที่เป็นโครเมียมนะคะสำหรับรุ่น SV มือจับประตูก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวสำหรับรุ่น SV ค่ะ มีสวิตช์สำหรับกดล็อกที่มือจับประตู และปลดล็อกถ้าเอามือสวมที่มือจับประตูค่ะ ถ้ามีกุญแจอยู่ใกล้กับประตูรถนะคะ ในระยะไม่เกิน 80 เซนติเมตรนะคะ หรือว่าระยะ 80 เซนติเมตรไม่เกิน 1 เมตร ก็สามารถควบคุมการล็อกและปลดล็อกที่มือจับประตูได้ค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านบน มีเสาอากาศครีบฉลามค่ะ มีที่ปัดน้ำฝนนะคะ ในรุ่น SV ก็จะมีกล้อง ด้านหลังนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ เวลาภาพที่แสดงที่หน้าจอไม่ชัดลูกค้าสามารถนำผ้าสะอาดมาเช็ดที่เลนส์กล้องได้นะคะ เซ็นเซอร์ถอยหลังติดให้ 2 จุดค่ะ ทำสีเดียวกับตัวรถ เซ็นเซอร์จะส่งเสียงร้องเตือนเวลาที่ผู้ขับขี่ใส่เกียร์ R นะคะ ร้องเตือนเวลาตรวจจับสิ่งกีดขวางที่อยู่ด้านหลังนะคะ ป้องกันการชนได้ค่ะ ล้อแม็กดีไซน์สปอร์ตนะคะ เป็นโครเมียมตัดกับสีเทา เป็นแบบน็อต4รูค่ะ มาด้วยยางติดรถยนต์ของ Maxxis นะคะ ขนาดของยาง 185/60 R15 ค่ะ ในรุ่น 5 ประตูนะคะ ก็จะเปิดประตูด้านหลังได้พับเบาะได้ค่ะ เบาะด้านในจะเป็นเบาะหนังนะคะ พับเบาะได้ง่ายค่ะ พับแล้วก็จะเรียบนะคะ สามารถเพิ่มพื้นที่ในการวางสิ่งของได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ที่เปิดประตูด้านหลังนะคะ อยู่ใต้โลโก้ Honda บีบแล้วก็ดึงประตูขึ้นแบบนี้ได้เลย ด้านหลังก็จะมี อะไหล่ชิ้นเดิมนะคะ คิ้วกันสาดอยู่ในกล่องนะคะ ลูกค้าไม่ให้ติด แล้วก็จะมีของพรีเมียมหมอนรองคอหมอนผ้าห่มที่หุ้มเบลต์กระบะถาดท้ายค่ะ ด้านล่างก็จะมีล้ออะไหล่แม่แรงเครื่องมือให้นะคะ ประตูฝั่งคนขับเปิดได้กว้างก้าวขึ้นลงได้อย่างสะดวกนะคะ มีติดคิ้วบันได LED ค่ะ เป็นแบบมีไฟแบบนี้เลยนะคะ ของแท้จาก Honda ติดตั้งโดยช่าง Honda ค่ะ แป้นวางเท้าดีไซน์สปอร์ตแบบโครเมียมนะคะ มีตัวกันรอยกันลื่นให้ ไฟส่องสว่างที่เท้านะคะ Honda City แสงไฟจะเป็นแสงสีขาวนะคะ ของแท้ ติดตั้งโดยช่าง Honda เช่นเดียวกันค่ะ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ มีตะเข็บสีเบจแบบนี้ค่ะ เบาะหนังสีดำ เบาะนั่งสบายนะคะ นุ่มกระชับ โอบกระชับด้านข้าง มีถุงลมนิรภัยอยู่ในเบาะนะคะ แล้วก็ที่พวงมาลัยที่คอนโซลด้านหน้านะคะ รวม 4 จุดด้วยกันค่ะสำหรับรุ่น SV นะคะ ปรับเบาะนะคะ วิธีปรับง่ายมากค่ะ พนักพิง ดึงตัวนี้แล้วก็ดันเบาะเอนด้านหลังได้เลยนะคะ ในส่วนของพนักพิง ตัวนี้ปรับระดับสูงต่ำ โยกขึ้นแบบนี้นะคะ เป็นการปรับเบาะสูงขึ้น แล้วก็กดลงค่ะ ปรับเบาะให้ต่ำลง สามารถปรับให้ถนัดในท่าที่ผู้ขับขี่ถนัดได้เลยนะคะสำหรับเบาะปรับง่ายมากค่ะ ปุ่มสตาร์ทอยู่ด้านขวาของพวงมาลัยนะคะ ต้องมีกุญแจอยู่ในรถนะคะ ตำแหน่งเกียร์อยู่ที่เกียร์ P เหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ติดทำงานได้เลยค่ะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ สะดวกสบายใช้งานง่ายค่ะ มีเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานเลยนะคะสำหรับหน้าต่างเป็นออโต้คู่หน้าค่ะ กุญแจนะคะก็จะเป็น smart key แบบนี้มีให้ 2 ชุดค่ะ สามารถกดล็อกปลดล็อกจากรีโมทได้หรือถ้ายืนใกล้กับประตูคู่หน้านะคะ ก็จะมีปุ่มสีดำก็สามารถกดล็อก แล้วถ้าเอามือสวมมือจับประตูก็จะเป็นการปลดล็อกค่ะ มีหน้าจอเครื่องเสียงนะคะ มาพร้อมกับกล้องส่องภาพด้านหลังนะคะ ขนาด 8 นิ้วนะคะ แล้วก็มีเส้นกะระยะด้วย ตัวนี้เมย์ยังไม่ได้แกะพลาสติกออกให้นะคะ จริงๆ ภาพจะชัดกว่านี้นะคะ ระบบเกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ค่ะ ออกตัวไม่สะดุดไม่กระตุกไม่กระชากขับขี่ได้อย่างนุ่มนวล และที่สำคัญทำให้ประหยัดน้ำมันด้วย ความประหยัดสูงสุดของคันนี้ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตร ระบบแอร์ก็เป็นแอร์อัตโนมัตินะคะ เย็นฉ่ำทุกตำแหน่งที่นั่งค่ะ มีฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยนะคะ เวลาเชื่อมต่อบลูทูธสามารถรับสายวางสายสั่งงานด้วยเสียงได้ มาตรวัดก็อ่านค่าได้ง่ายนะคะ แสดงสถานะรอบเครื่องยนต์รอบความเร็ว มีนาฬิกาบอกเวลาตำแหน่งเกียร์นะคะ อุณหภูมิภายนอกปริมาณน้ำมัน ใช้งานง่ายค่ะ ที่เปิดฝาถังน้ำมันนะคะ จะอยู่ด้านล่างดึงออกมาแบบนี้ ที่เปิดฝากระโปรงหน้าดึงออกมาแบบนี้ได้เลยนะคะ จะมีรูปสัญลักษณ์บอก วันนี้เมย์ค่อนข้างจะกระชับนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้ฝนกำลังจะตกแล้วนะคะ ลมกำลังแรงเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ติดวันหยุดยาวด้วยนะคะ วันนี้ต้องเอารถไปเก็บข้างในช็อป ลูกค้าจะมารับรถวันที่ 4 สิงหาคมนะคะ คันนี้เป็นลูกค้าที่ติดตามมาจากเพจเซลเมโคราชฮอนด้าค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจกับการเลือกซื้อรถยนต์ Honda กับเซลเมโคราชฮอนด้าสามารถติดต่อนะคะทางช่องทางแชทได้เลยนะคะ เพจเซลเมโคราชฮอนด้าหรือถ้าไม่สะดวกทางเพจนะคะ ก็ add ไลน์ได้ค่ะ ID 0910477704 ค่ะ หรือหากต้องการจองทันทีก็โทรมาได้นะคะที่เบอร์ 062-9155647 ค่ะ เมย์รับสายเองตอบแชทเองทำใบเสนอราคาทุกอย่างให้ลูกค้าเองคนเดียวไม่มีแอดมินนะคะ อันนี้เป็นบัตรพนักงานของเมย์นะคะ เซลเมย์โคราชฮอนด้าเมย์ชื่อนางสาวลดาวันแซ่ลีค่ะ เป็นที่ปรึกษาการขายอยู่ที่บริษัทโคราชฮอนด้าออโตโมบิลจำกัด สามารถโทรเช็คตรวจสอบได้นะคะ ที่เบอร์ของบริษัท 044-282-222 ต่อฝ่ายขายได้เลยค่ะสำหรับท่านใดที่ไม่มั่นใจนะคะว่าเมย์เป็นเซลล์อยู่ที่นี่หรือเปล่าก็โทรเช็คได้นะคะ หน้าตาอาจจะไม่เหมือนตัวจริงนะตอนนี้นะคะ ตัวจริงสวยกว่า <laughs> ล้อเล่นนะคะ ยังไงก็สามารถทักมาสอบถามโปรโมชั่นกับเมย์ก่อนได้นะคะ ที่เพจเซลเมย์โคราชฮอนด้าค่ะ วันนี้ขอบคุณอีกครั้งที่ติดตามนะคะ เจอกันได้ใหม่คลิปหน้า ถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ แต่ถ้าอยากได้โปรโมชั่นใบเสนอราคา ทักไปที่เพจหรือแอดไปที่ LINE นะคะ เพราะว่าทางคอมเมนต์ของ YouTube เมย์ไม่สามารถส่งใบเสนอราคาได้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณล่วงหน้านะคะสำหรับลูกค้าที่ทักเข้ามา วันนี้จากลาทุกท่านไปก่อนแล้ว เจอกันได้ใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ